ศูนย์ทันตกรรมเฉพาะทางจัดฟัน คลินิกทันตกรรม วายดีซี โดยทันตแพทย์อเมริกันบอร์ด
สวัสดีค่ะหมอหนอนค่ะ
สวัสดีค่ะหมอนุ่นค่ะ
ทำอย่างไรจึงจะจัดฟันเสร็จในระยะเวลารวดเร็วครับคุณหมอ
ระยะเวลาในการจัดฟันนะคะ จะช้าจะเร็วเนี่ยขึ้นอยู่กับหลายปัจจัย อย่างเช่น การวินิจฉัยและการวางแผนการรักษาเครื่องมือหรือว่าลวดหรืออุปกรณ์ที่หมอใช้นะคะ
ลวดที่มีคุณภาพดีเนี่ยมันก็จะส่งแรงไปกระทำต่อตัวฟันได้อย่างต่อเนื่องซึ่งเหมาะสมกับการเคลื่อนฟันที่สุดค่ะเมื่อเทียบกับลวดที่มีคุณภาพไม่ดีเนี่ยพอใส่เข้าไปในฟันที่ซ้อนเกก็จะหงิกและงอทันทีไม่สามารถที่จะเรียงตัวได้สวยงามเมื่อเทียบกับการใช้ลวดที่มีคุณภาพดีค่ะ
ลวดที่หมอเลือกใช้กันนะคะ เราเลือกใช้ลวดที่มีคุณภาพนำเข้ามาจากสหรัฐอเมริกา ก็มีประสิทธิภาพสูงที่สุด ประสิทธิภาพสูงที่สุดก็แปลว่าการรักษาของคนไข้ก็จะเร็วขึ้น เพราะว่าการเรียงตัวของฟันก็จะมีอย่างต่อเนื่องโดยที่ไม่หยุดชะงักเนื่องจากลวดหงิกงอเหมือนที่หมอนุ่นกล่าวไว้นะคะ
สวัสดีค่ะ ที่ วาย ดี ซี เราให้การรักษาโดยคุณหมอใจดีมากประสบการณ์ โดยคุณหมอจัดฟันของเรานั้นได้รับการยอมรับโดยสมาคมทันตแพทย์เฉพาะทางจัดฟันที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเลยนะคะ คุณหมอของเราเลือกใช้วัสดุอุปกรณ์ที่ดีที่สุด จึงทำให้การจัดฟันมีประสิทธิภาพสวยงามและรวดเร็วกว่าที่เป็นมาค่ะ ติดต่อสอบถามโปรโมชั่นดีๆ หรือโทรเข้ามาทำนัดกับคุณหมอของเรา โดยไม่มีค่าใช้จ่ายได้ที่รายละเอียดด้านล่างนี้นะคะ คนไข้ happy วาย ดี ซี ก็ดีใจค่ะ